อันนี้นะ ข้อนี้นะครับ เราตอบว่าอ่านว่า108คูณ ครูเขียนเลย108คูณ10ยก กำลัง10ก็ได้ ถูกนะครับแต่อันนี้ ถ้าเราต้องการตัวเลขที่ เป็นผู้เป็นคนมากขึ้น นะครับให้เรารู้ว่า10กำลัง2เนี่ยมีค่าเท่ากับ100 10กำลัง3เนี่ยมีค่าเท่ากับ 1,000 หมายความว่า ไอตัวเลขยกกำลังเนี่ยในกำลัง10เนี่ยคือบอกจำนวน0นะครับจำนวน0ที่เพิ่มขึ้นมา เพราะฉะนั้น108คูณด้วย10ยกกำลัง10เนี่ยหมายถึงเราเติม0ไป10ตัวนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือเติม0ไป10ตัว ก็นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ตัวเว้นทีละ3นะครับเพื่อการง่ายในการอ่าน1 2 3นับทีนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคคราวนี้ นะครับ หลักนี้คือหลักล้าน นะครับ
ครับ
หลักนี้คือหลักพันล้าน
จากพัน
หลักนี้คือหลักล้านล้าน
หลัก ล้านล้าน
นะครับคำตอบก็จะเป็น
ตอนแรกไปก่อน
1 ล้านล้าน
หนึ่งล้านล้าน
ล้านล้าน
หนึ่งล้าน ล้าน
นะครับ
นี่มันแค่มันเยอะมากเลย
อันนี้คือแสนล้านอันนี้คือหมื่นล้าน1ล้านล้าน
หนึ่งล้านล้านไม่น่ามีใครไปแตะถึงนะครับหนึ่งล้านล้าน
นะครับ GDP มีครับ แล้วก็มีบางคนถึงด้วย
ครับ
80,000 ล้านนะครับ